ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศครับ ยาม เที่ยงไก่จะเที่ยงครับพี่น้อง ทีมงานเฮาก็กำลังจะ ทำการครับเคลียร์ครับ ตอนนี้เอาเสาไฟ ไฟหนาครับ ไฟข้านเสาหนา ไฟศิวดลครับด้านหน้าเวทีครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์เสาเคลียร์ไฟเคลียร์หยังออกครับ ออกจากรถลำโพงครับ เพื่อเราจะถอดเอาเสียงกลางครับ เอาเสียงกลางลงไว้เพิ่นยังไปเอาอยู่ ถอด เพิ่นยังไปเอาอยู่ บ่ฮู้ เพิ่นเอาถิ่มไว้เทิงตู้ ไอ้ยอดถิ่มลงมาก็เลยเปลี่ยนใส่เลย ไอ้ยอดเขาได้เกือบใส่แล้ว
โอ้ยมันหลายคู่ด้วยนี่มาเอาเพียงเพียง
บ่เกือบแตะ
เอาตัว หน่อยเพิ่งกันอากาศก็หน่อย
เคลียร์เสียงกลางออกตอนนี้ไฟดับครับ ก็เลยยังเกียร์บ่ทันได้ดับเบิด จะเอาเสียงกลางมาถอดไว้ข้างข้างข้างกันครับ แต่ว่าแยกเป็นของวงหนึ่งวงสองครับ ก็ตอนนี้รอดูครับว่าเพิ่นจะ เอาแบบใดเพิ่นจะเปลี่ยนอเมเจอร์หรือว่าใส่ชุดเก่า ตอนนี้ต้องรอรอชมครับ รถกะ ตอนนี้กะน่าจะ ต้องเคลียร์ เคลียร์ก่อนรถบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะได้เปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนครับ เสานี่ก็ต้อง เคลียร์ใหม่ครับ เพราะว่าฤดูกาลหน้านี่จะบ่ให้เอาเสาขึ้นวางเทิงลำโพงครับ มันเกิดความเสียหายครับ อันนี้เจเพิ่นสั่งมาครับ เจกับบอสเพิ่นสั่งมา หน้าตู้ลายเบิด หน้าตู้ลายผาตู้ขาดครับ ก็ต้องเอาสอด สอดประกอบใหม่ ค่อยๆไล่ประกอบครับ ถามว่ามันง่ายบ่ง่ายครับ ง่ายถ้าเฮ็ดจั่งซี้มันง่าย ง่ายแล้วก็เร็วต่อการติดตั้งครับ แต่ว่าความเสียหายคือ ผาตู้ผาหน้าตู้แล้วก็ตะแกรงหน้าตู้ครับ มันมีความสึกหรอ เวลารถกระแทกไฟ ไฟก็เสียหายครับ ก็รอเบิ่งแต่ผมได้ยิน เพิ่นเว้าคร่าวๆว่าจะบ่ให้เอาขึ้นแบบนี้ครับ ก็จะเปลี่ยนเฮ็ดระบบใหม่เบิดครับ บ่ให้เอาขึ้นแบบนี้ ไฟติดไว้ได้ครับบ่มีปัญหาครับ แต่ว่า ไอ้ตัวหน้าตู้ข้างเทิงอะบ่ได้ครับ ครับตอนนี้ก็ ต้องแกะครับ แกะกุญแจ แกะน็อตออกครับ อ้ายมันต้องตัดเด้นี่ สายไฟเห็นบ่ แกะน็อตแกะหยังออกครับ รอไฟ ไฟมาค่อยมาเจียออกครับบัดนี้ เออเก็บเอาเห็ดไปแกง ต้องไล่แกะออกแกะเช็คไม่เบิดครับ แกะออกแล้วก็เสียงเบสก็ต้องเช็คครับ เสียงเบสก็ต้องถอดเช็ค ถอดตะแกรงหน้าออก เดี๋ยวก็ตั้งตู้เช็คดอกได้ขาดอันใดขาดอันใดบ่ขาด อันใดขาดอันใดใส่ได้ ไฟก็แยกหยังก็แยกแยกแยกกันเบิดครับ จะเอาลงเทื่อละคันครับ เอาลงเอาคันนี้จะเอาคันนี้ลงก่อนครับคันนี้ลงก่อนคันนั้นเอาไว้ทีหลังครับคันลงคันนี้เสร็จก็เอาคันนั้นมาลงครับ ทีมงานเฮาก็จะเฮ็ดเอาตู้เอาหยังลงก่อนครับส่วนทาง รถทางหยังก็เดี๋ยวให้ทีมช่าง เพิ่นเป็นคนจัดการครับ อันนี้ก็ถอดไฟถอดหยังออกเช็คระบบไฟหลังคาเช็คอิหยังเบิด ก็จะมี เดี๋ยวพอมื้อ อื่นมาจั่งใดเดี๋ยวเพิ่นจะแบ่งหน้าที่กันใหม่ครับ ว่าจะเอาลงตู้จักคนเฮ็ดตู้จักคนที่เหลือไปเฮ็ดหยังไปลงหยังครับ ก็เริ่มมาช่วยกัน บรรยากาศครึมๆครับมื้อนี้ บ่ฝนบ่ตก แต่ว่าไฟดับครับพี่น้องไฟดับก็เลยยังเฮ็ดหยังบ่ได้ครับก็เลยได้มาไล่ถอดไล่เคลียร์ทีละอย่างครับ สายฟืนสายไฟต้องไล่เก็บไว้เบิดครับเอาออก ของที่ต้องใช้ในฤดูกาลหน้า ปลากรีดบ่พ่อปลากรีดถอดลงมาเลยไปไว้เลยก็ได้ บ่ซั้นก็กองไว้นี่ ฮะ ไหลเคลียร์สายถอดสายออก เคลียร์ตู้ลงครับ เพราะมันเหลือเวลา มันเหลือเวลาอีก บ่หลายแล้วครับพี่น้องบ่หลายอย่างเดี๋ยวจะไปเร่งช่วงสุดท้ายอีก ฟ้าวเฮ็ด กะ ผู้ใดจะพักกะแบ่งๆกันครับ ผู้ละสี่มือห้ามือแล้วแต่ครับไปเทื่อละคน พักเทื่อละคนสองคนครับ ซึ่งนี่ก็ทีเดียวพักก่อนหมู่ครับกลับบ้าน ก็ ต่อไปเรื่อยๆครับ แบ่งกันพักทีมอยู่ก็อยู่เฮ็ดไปก่อนครับ กลับมาก็เปลี่ยนกันแล้วแต่ครับไผสิอยู่เฮ็ดเลยก็เฮ็ด เฮ็ดนำกันครับไผสิพักก็เปลี่ยนกันพัก จะ จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับมื้อหนึ่งแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่ไปฮอดไสแล้วครับอาจจะน้อยๆคลิปครับพอได้ลงให้พี่น้องได้รับชมครับ มื้อหนึ่งก็อาจจะประมาณคลิปสองคลิปนี่แหละครับ อีกรอบหนึ่งก็จะพุ่นละมื้อแลงนั่นล่ะครับ ก็จะพยายามลงให้ได้รับชมกันเรื่อยๆครับอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ